มันสิมาแต่ใส่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราหันหน้าลงทุ่งอีกแล้วนะคะ
เออ
หัวหน้างานออกก่อนค่ะ อาจอย อาเขียดนะคะ เซียนนุนะคะ ตามโดยเซียนไก่นะคะ ผู้บ่าวไทบ้านเนาะ โอ้ มีน้ำนะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยล่ะ <laughs> นำทีมโดยนะคะ หัวหน้า ถึงกระตาถือหัวหน้า
ถือกระตาที่น้ำพร้อมสิ นี่ข่อยก็มาตามเอานี่
อ้าว ตอนมาเจ้าคือบ่เสียค่ะ
เจ้าของหันมาลงฮอดคุณ นี่
ปล่อยโดดได้ตั้งแต่หาลาย
<laughs> หน้ามันจับกว่าดาก <laughs> ดากใหญ่หลายอาเขียด สวยงามมากนะคะ ดอกหญ้าด้วยค่ะ สวยงามมากนะคะ ดอกหญ้า <laughs> ทุ่งนาเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งต้นเขาเด้อนั่น แต่ว่าหญ้าท่วม เห็นแดงๆ เห็นบ่ หม่องนั่นคือเขา เห็นแดงๆ นั่นคือหญ้านะคะพี่น้อง เบิ่งเด้อล่ะ ชีวิตชาวนา โอ้ย ทุกข์ยากลำบากเด้อพี่น้อง หมู่เขาเจ้าฮอดแล้ว เบิ่งเด้อล่ะ ตะลิโตนพวกข่อยบ่ ชาวนา เขาก็ซื้อเถือกเถือก ใหญ่เว้าหลาย เจ็บคอ ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์นะ ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้า งามแบบบานๆ เลย งามแบบบานๆ ดอกหญ้า ใส่แล้วต้นมัน ป๊าด พี่น้อง <laughs> โอ้
เพีย เพีย งาเพียตัว มาถ่ายเอาเพีย
อ๋อ
เป็นก้อนมาเป็นมันมีน้องก็ว่าไป
<laughs> เอา บ่เคยเห็นดอกขนาดนี้มาก่อน โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ เด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งติล่ะ หมู่บ้านนี่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง กองขี้ดินอยู่เด้อ ขี้ดินเฮาบ่เอาเด้อมื้อนี้เด้อ บ่แคร์เธอแล้วมื้อนี้ หมู่บ้านนี่ไปเอาแบบดินบันไดเฮาก็เก็บเด้อ
นี่มาเบิ่งงาเปียว
<laughs> อ่อนซ้อน ฮะ มีเด็ดกว่านี้อีกบ่ โอ้ เด็ดกว่านี้อีกว่าซั่น
นี่ มาเบิ่งพี่น้อง
อะจุย ปาด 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 ปาด
พุ่น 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 ให้เพิ่นเบิ่งแน่พุ่น
โอ้ โอ้ โอ้
พุ่น พุ่น
เอา มาแต่ไสล่ะเพิ่นหนึ่งอะ
มันสิมาเก็บนำเฮาเลย
พี่น้อง
แหม เบิ่งแน่พี่
ปื๊ด เฮ็ดจังได๋ ของแท้เด้อนี่ ว้า
เอา
เก็บ ตื่นเตอร์ <laughs> บ่มีเห็ดปวกบ่พ่นนี่
มาหาบักแก้ว มาถามหาเห็ดปวก
<laughs> ยังอารมณ์ค้างอยู่มื้อเช้านี่ พากันไปเก็บเห็ดมา แดดฮ้อนปานใดก็มุดป่ามุดดงไป วานมีแต่เฮาปวง เต็มป่าอาญาคือกัน โอ้ย โอ้ย เสียดายนี่ เอาซิม ซิม ซิม
ต้องไปหลอดอากลาคือกัน ต้องไปหลอด
เบิ่งเด้อ
โอ้ย ไปสูงกูดอก
โอ้ หลาย
ตอนจะโลนหลายต้องไปหลอด
นี่ก็โลนหลายมาเบิ่งนั่น
อยู่ขี้ดินก็หลายแฮง
เก็บเอาเด้อ ผู้ใดสิเก็บเอา เก็บแม่หนู
มาเห็นและ
เต็มตา
เมื่อยล่ะ หลายๆ เมื่อย
เสียดาย ก็บ่เต็มตา อย่าหามเมียเด็ดขาด
ไปหัวไปไกล
เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ เนื้อ นวล นวลหลายหลาย แฮ่ฮ่าฮ่า ผสมเลย ป๊าด
ผสมพะนะ เก็บไปกิน บ่แพง บ่ได้ซื้อได้หา
นี่
บ่ได้ค้าได้ขาย บ่ได้ซื้อได้หา มาเอาไปกินแน่พี่น้อง
มือนั่นเห็นบ่ อาเพิ่นใจดีเห็นบ่ เพิ่นเป็นคนอันธรรมะธัมโมพร้อมเด้ เพิ่นไปวัดซุมื้อซุมื้อเด้
บ่ไปก็ย้านพ่อ ให้ได้แต่บักแซว ให้บ่ได้
นั่นแหละ นั่นตัวละ
โอ้ย เอาโลด
ว้าย นี่แหละ วานบ่เอาแก้วมา โอ้ย ดีใจก็เห็นบักแซวอีก <laughs> เห็นแก้ว ไก่ หนึ่งพูดอะ
งานนั่นน่ะฟันลงเบิดโลด คันมีปัญญาเอา
โอ้
ไปซื้อผงมาดอง
ปาด
ซื้อไปผงมาดองตุกเด้อ
เก็บแม่ ค่ะ
ไปผงมาดอง
เป็นไงล่ะ
ปีหนึ่งดองไปให้พ่อบักโง่กินอยู่กรุงเทพฯ เขาเจ้าก็ขอซื้อเอาไปสู่เขาเจ้ากินก็ได้
ดกต้นใหญ่นะคะ แม่นเบิดเด้อนี่ แม่นเบิดเด้อนี่ พี่ แม่นเบิดเด้อนี่
เขาไม่กินซุมื้ออยู่
ดก
อันซื้อผงมันมา มันสิแซ่บคือยังเขาดองเล่นบ่
แม่น
น้องใส่น้ำเกลือมันเข้มมันบ่
ผงมาแซ่บ
บ่ได้ใส่หยังเลย เอาแต่ผงเขาน่ะ
เดี๋ยวสิจกม่วงไปกินเบิ่งว่ารสชาติมันแซ่บแบบใด
มีการดองบักยงอะไรเด้อพี่น้องเด้อ มึงอะ
ม่วงต้นนั่นแล้วไปดอง
เพราะว่าใส่ผงมัน
ไปดองถังเดียว
ดองขายเลย
มึงแน่ มึงแน่
สองสามถัง
โอ้ บ่สามารถดอก
นี่สิลงทุนซื้อ
ตาหูด
รูดเลยเหรอ
บ่แม่นก็เจ็บเทละในนั่นแหละ เร็วแหม
มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเก็บซอยกันเด้อ เบิ่งเนี่ยล่ะ โอ้ย อยากให้แบบผู้ใดอันคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ เด้อว่าอยากบ่ สิส่งไปให้เด้อ แต่ว่าต้องมีค่าบริการเด้อ ใดอยาก เดี๋ยวสิให้อาจอยดองเด้อค่ะ ดอง โอ้
บอกให้มันดอง มันบ่บอกให้เขาดอง
<laughs> เฮาบ่เคยดองเนาะ เฮาบ่เคยดอง เฮาก็สิให้ผู้เชี่ยวชาญพา
ผ้าไม่ฟันความ
เอาผ้ามาพร้อม
เพื่อนเพิ่นอยู่หั่น บ่มีหน้าที่เกี่ยวกับ
โอ้ย
หน้าที่เกี่ยวหญ้าเด้
หลายคัก หลายคัก คันแม่นอันหมากอันนั้นคือสีเนาะ ลูกพรุนนั่นเนาะ ต่างประเทศเนาะ หน่วยหม่วงม่วงแหม คือสิไฮโซเด้อเนาะ <laughs> อันนี้ลูกพรุนอีสานเด้อค่ะ ลูกพรุนอีสานนะ
ลูกพรุน ลูกพรุน
<laughs> บ่รู้จักลูกพรุนอีก มันหน่วยคล้ายๆบักองุ่นนี่แหละค่ะ
เจ้าสิได้เก็บบ่ล่ะ
อ๋อ บ่ เจ้าของเพิ่นสิบ่ให้แม่นบ่
โอ้ย
ของเฮ็ดอิหยังไปแก่
พ่อ
อ๋อ ซ้ำนี่บ่
เออ
เต็มแล้ว
นี่ของเรา
ข้าวดึงนะครับ
อุ้ย ของเรามีแต่ใบ พุ่นพุ่น
นี่ครับ
เบิ่งทีมงานน่ะ เบิ่งทีมงานน่ะ พอกับลูกเพิ่นที่หลุด
หักมาใส่ข้อกูเนี่ยล่ะ หักมาใส่ข้อกูเนี่ยล่ะ เอ้ย
ผ้ามากันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังฟันมือกันเด้อ
เฮ้ย กูหนี
เอาบอกไป ย่าน จอดมาไกล
โอ้ โอ้ มาเลย
โอ้ วงเงินอะจอยแป๊บเดียวครับ เต็มเครื่องตา
อุ้ย ทำไมเราเก็บไม่สวยเลยอ่ะ
ไปเอามา
โอ้ อันนี้สายโหดเด้อ สายโหด
เออ มาพี่แก่
เฮ้ย ป้าของคุณ
เอามาให้รถเจ็บรถนี่ นั่งเจ็บอยู่นี่ สัตว์บ่มานั่งเจ็บเนาะ มานั่ง นั่งหน่วยเนามันเด้อ เจ็บ
เกี่ยวผู้ใดใจแต่ว่า
ใจ
แก้วก็ได้มา
จับกูขึ้น
จากต้น ไกลๆเขามันแบบจังสี
เตี้ยคือบ่มาลงมากินน้ำ
โอ้ย มาจังได๋
สุดยอดค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อค่ะ มาเด้อ
มันเนาะ เป็นหนอง
แซวเด้อค่ะ บักแซว
มาถึงย่างมาได้
ภาคอีสานเขาเอิ้นบักแซว คนไทยเอิ้นบักแซวเอิ้นอยู่บ่ บักแซว เขาบอกเอิ้นหมากอิหยัง
บักแซว
บักแซว มาแซวเหรอ ก็สีบอกคือกันล่ะเนาะ มีอันอย่างเดียวเนาะ
นี่ มีบ่หลาย
ล่ะ ล่ะ
ได้เยอะมาอยู่เด้อ
พูดน่ะ เก็บพ่อเหรอบอกไปนั่งอันซอยแก้วละท่าหมด
ไอ้ยังขึ้นไปยังอะลูกหมดก็ได้
อ้าว สายปีนอีกแล้วหมอนี่
กูบอกให้เก็บอยู่ต่ำๆนี่มันสิปีนไปหยัง
เอา มันได้อารมณ์กันเนาะ ชอบปีนอ่ะ
โอ้ ค่าใช้ของข้าวเดียว เต็มถุง
การกิน กินพร้อมจิ
ตกใส่หัวกูเด้อ
หืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้านมึงหัวมันตุกเด้อ
ชนงูเลยจ้ะ
มันหลายปีแล้วบ่นะจอยต้นนี้
จักปีแล้ววะ
มันสิหักเด้อ
เฮ้ยเพิ่นปลูกจังไหนสัมผัสเพิ่น
ขา
เอามาปลูกได้จังไหน
ได้แต่ตำเจียวเด้ออย่าจ้อยไอ้ที่หังหัว
สาม สี่ปีบ่กะ
โอ้ยนอ
เรียกกูไปคู่สาวมึงเนาะ
ซื้อพันธุ์มันมาบ่ค่ะหรือว่ามันจังไหน
จับดีๆเด้อดิล่นลงใส่ตัวตุก
น่าอ่ะ
ไก่
เออมึงก็ยืนให้เรา
ทำเนื่องลง
เออมันเนื่องคอยเนื่องลง
นั่นละ
เออ อ่ะยืนให้เราบาดนี่
มันบ่ได้ขึ้นนี่บ่อยู่บ่ได้เนาะ
เอา
เออคอยยืนลงให้เราบาดนี่
เสี้ยนตอเนาะเสี้ยนตอนนก
แล้วนั่งเก็บอยู่หันบาด
เอาค่อยลงโหลดถามวางลงโหลด
อู้
เอาเงี้ย
บ่มันบ่ปูดอกมันเหนียวอยู่มันบ่ทันนี่ปูเด้
คนละงานะครับก็เต็มมาแล้ว
ผุดงาไปปลายผุด
คนละงา
เอองานั่นละ
เดี๋ยวอยู่บ่ไกล
โอ้ระวังเด้ออ่ะห้าหลุดมือ
พอแล้วบัน
แนมแน่แนมแนมผ่าแน่
อ่ะ ขึ้นเดือนเพิ่นสิฮับงาใหม่ขึ้นเดือน
จุ๊บ
เอา
ว้า
พอบันพอ
ลงมาข้านี่เขียว
พอแล้วมันหลายล่ะ
เอา เก็บเอาบาน เออไปเก็บช่วยกัน
เอาผ้าออกเนี่ยแหละที่ย่องลงไปเตะผ้าดิ
อุ้ยมันไทยเอาเนี่ยตันซ้อนกัน
มาแก้วมากูกินเนี่ยปะ
เป็นก้อนอยู่
เมืองนะครับโอ้โหนะ
เป็นก้อนค่ะ
ตัวหน่วยใหญ่ๆ
อุ้ยกูก็เขาก็มาเห็นได้ปีนี้ บ่ได้ลงมาจักเที่ย
เอาเกี่ยว
ที่คล้องเพิ่นพึ่งมาเห็นมาสั่นเพิ่นว่า
แม่ให้อาเขียนนะ
มาตอนนกเลยมาเห็นแล้วมาขอซื้อเพิ่น มาบ่ขายมันมาเอาโลด ใจดีครับได้ครับนายก็ได้
ยังมาตายเอากูสอนกูกินได้กูอาปากกว้าง
ท้ายตอนเจ้ากินบ่
ว้า
เอา
ไปโดดนูมันจังได้
เอา
บรรยากาศจะนอนมันกินข้าต้น
กูอาปากกว้าง
ก็บ่เห็นเจ้าดอก
บ้าบ่ให้บ้านบ่เห็นกูก็เงิน
กินข้าต้นมันก็ได้บรรยากาศเฮ็ดปากตาสมเนาะ
บ่ โทษตายกู
ครับ
เห็นมาบอกบ้าวเท่าที
อายคน กูแกนบัก
ไปเบิ่งคลิปนั่นก่อนน่ะนั่นเฮา
เอากินให้เข้าเจ้าเบิ่งเนี่ย
บ่ใกล้
เอา
เออนั่นละไกได้บรรยากาศเลย
คุยแก้วคำใหญ่ๆนะครับ
แต่
มันก็ยันบ่ได้
อ่อน
เดี๋ยวข่อยก็สิไปแล้วว่าซั่น
เข้ม เข้มต้มคุยไร
เดี๋ยวขอเก็บบักแซวจะข้าวกันนะครับ
นี่ของแท้เด้อ เต็มตาของแท้ได้มั้ยนี่
พ่อก็เก็บซอยหมูแน่มึงพ่อน่ะ
พ่ออยู่เดียว
พ่อก็บ่เก็บซอยหมูบ่มีน้ำใจเลยมึง
พ่อแล้ววัน อันจ้วงเรื่อยๆอันจ้วงเรื่อย
อยู่
บ่
ขึ้นมาไปคือ
กูเว้าลัดละพามันเก็บมันก็เก็บอีหลีน่ะ
ดกดกคักอีหลีแม่นเบิดเด้อนี่
ไปเอามวยมันหล่น
มันก็เริ่มโลนเลยเนี่ยจอยจะต้องมาเป่าเก็บ
มันสุกแล้ว
เฮ้ยข่อยเอาซ้ำนี่ได้หมูเจ้าก้อนมาเอาโลด
เอ้ย
สุกละมันก็ล่นตัว
แต่ว่าข่อยก็สิมาเป็นหมู่อยู่ ท่านข่อยดู
โอ้
เปิดบ่มีแนวเฮ็ดดอก
แต่ดอกนี่ก็สิประมาณ
3 โล
สี่ปุกพุ่นเด้นี่
4 โล ซื้อน้ำยาต้นนี้เป็นดองให้เกลือเลยกูไปกินเลย
<laughs>
โอ้ยแง่ลงไป
ที่ดองใส่เกลือนี่ใส่แก้วของท่าน
อีตุกมัน
พี่
ตุกมันอัน
บ่มันบ่ใช่เลยใช่สิเข้มไปซื้อ
นี่เหยียบเขาเลยเตะ
ตุกมันสิใส่เกลือแล้ว ผงหอดยาวถังสีหนึงอัน
มันดองมันย่อมตอนแรกมันใส่น้ำยาเนาะอันกินอยู่
เอาอีกแล้วเผาอีกแล้ว
มาอันสุดท้ายมันไปใส่เกลือไม่ไปกินเบิดปุกเต็มปุกอันเนี้ยไอ้เจ้า
พวกอันถังสีนี่แบบ
ต้องซ่องเองบ่แม่นมันนี่ซ้ำนี่
เอ้ยทำตากับกระซ่านี่ เครื่องช่วง
ถังสีเราขาย45 บาทเนี่ยได้ซองหนึง
บักม่วงข่อยนั่น ช่วงหนึงข่อยได้สองถัง
เอ
ไม่ได้ใส่หลายได้นี่
อ
ใส่ลายมันหวานบ่
เอาบอกง่ายๆว่าสองช่องสามถังแหล่นั่นไป
ใส่หลายมันหวาน
เห็นบ่ถัง
แอบไปน้ำไปเห็นง่วนน่ะเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
สุดยอดสุดยอด
โมเมนต์ว่า ถังไว้หน่อยดิเด็ด
เต็มกระตาคุ้มห่วงแท้
เปียกก็เด้อกูได้อยากได้หลาย
เอาหนูเอางามันไปบันเพิ่นให้ไปใส่นี่
ขึ้นหมด
ข้างมันนี่แหละ
เก็บเอามันโลนนี่เสียดาย
กินลงชา
วาย
ข้างมันนี่แหละ
มันสิเน่า
เออเป็นกระโดด
เดี๋ยวคนไปเอาผ้ามาให้ลุงฟองงานไอ้ตัด
ตอนนี้
นี่มัน
3-4 ปีแล้วเด้
ที่กี้ของยายร้อยเนาะ
อืม
หลายหลายจนมันมีผู้กิน
สามปีแล้ว
เดี๋ยว
ยายร้อยแล้วตัดถิ่มตัวยายจ้อย
ใช่มึงจองเนี่ยใช่ผ้า
แม่พี่น้องหน่วยมันพุดา
ได้บรรยากาศ
เอาผ้าลุง กูจองเลยว่ามึงเอาไปไปเด้อ
เป็นตาแซ่บคัก
ให้ร้อยแล้วตัดถิ่มเลยมันมีผู้กิน
ได้บรรยากาศมึงเดี๋ยวละ
ก่อนทั้งบ่
เผยเจียวดิ
ทั้งบ่ ว่าหุ่นเนี้ยหุ่นไหม
ไป
งาหุ่นเนี้ยหุ่นมึงจองงาหุ่นเออ ได้บ่ เออ
โอ้โห
เอ้ยมันซ่อนเจียว
อย่าบอกได้ใช่เอ็มอย่าบอก
อืมอืม
คุณน่ะเบิ่งแม่ตุกไทยเอา
อืม
โอ้ยมันซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
เอาดีๆเอาดีๆ
ย่างมาทายโลดกูบ่อายดอกมาเห็นหน้ากูเนาะ แม่พี่น้องมาเบิ่งในพี่น้อง
พี่เอาเพิ่นมาเก็บเทิงพี่
สุดยอด
เอ้ย
เออ ทำได้แต่
กินบ่ได้ดอกแก้วเผ็ด
โอ้จบเลยบาทนี่พอแล้ว
พอแล้วบ้านนี่ ถือเมียก็ได้
เออว่ะ
เดี๋ยวงาไปเลย
เอาไปฝาก
เอาเป็นงาเมียเลยนี่
เอาไปฝากพี่น้องห่มขามเฮางาหนึ่ง
แม่น
แบบเป็นงาไปโลด
นั่นเออน้ำไก่น่ะเราไปเป็นงาไปเลยลูก
อือหื
เดี๋ยวหอยไปงมหนขามห
อ
เอามาใส่มันเต็มแล้วบ่นั่น
กคุกเข้า
เต็มแล้วหิวไป
ไปรีอยู่บ้านเขาผมน้ำกัน
ไปกูก็สินักไปเอาเป็นงาไปโลดไป กูสิหิวนัก
เอาให้มันเต็มของเจ้าก็ได้
เอาลงมาพี่
สิหิวนักสิเมียบ่ได้ เขียนแหงบ่ดี
บอกตะมู <laughs>
มือหนาก็สอบมาเด้อ
โอ้สิมีมือหนาอีกอยู่บ่
เอาบ่มาเอาอีกซะบ่ พุ่น
อ๋อพ่อละเด้
โอ้ยเฮ็ดจังได๋
ที่ใดได้ป่ะ
โลนทิ่มเบิดเด้อนั่นโลนลงสาเบิดเลยเด้อ
สิบ่มีกระปุกดอง
หือ ถัง
เออเดี๋ยวมืออื่นเขาคิดใหม่ก่อน
เออไปตั้งหลักก่อน
เงิน
ไปตั้งหลัก ไปตั้งหลักก่อน
ม่วนนี่ไปตัง
ย่ามดองก็จะเฮ็ดจังได
สนใจป่ะ
ฮะ
ต้มน้ำบ่
บ่เข้าไป
บ่เหลือเนาะ
คนเลยบ่
ล้างเอาน้ำอันนี้ละล้างหน่วยอันนี้แล้วเขาก็เอาน้ำสะอาดสะอาดนี่ละ
เขียดเอาไว้ทาง
เอาน้ำใส่แล้วก็
ก็คน
คนใส่กับผงซะก่อนจังเอานี่เทใส่
กับอันผงนั่นคน น้ำให้ก่อนคนให้น้ำยามันละลายเขาก็เทลงเลยไม่ได้ต้มน้ำ
อืม
บ่ได้ต้มน้ำยัง
ยาก
นัว
มาน้ำเฮานี่
มึงซื้อผงเด้อกูไปขอ
เอาอีกแล้วแผนก
เพราะว่ากูนบ่หลายนะ
นี่
มึงซื้อถังสีหน่วยละอัน54 57 บาทให้แม่จ้อยนั่น ซื้อผงมาผงหนึ่ง
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวบักม่วงให้ซิมหน่วยหนึ่งบ่ให้ซิมหลายให้หูรสชาติว่ามันเป็นรสชาติแบบนี้
แล้วก็ น้ำมาตี ข้นๆแล้วน้ำอันนี้เทลงเลยเฮาบ่ได้ต้มบ่
น้ำยานั่น ตัว
ค่ะ
ได้หยังเลย
มันก็สิคือพ่อดองในตลาดบ่แม่นบ่
มันก็สิคล้ายๆกันนั่นแหละ อืม
รสเดียวกันเลยทุก
คือเฮาไปซื้อเขาอยู่ในตลาดอะมา
รสเดียวกันเลยค่ะน้องเอาผงอ่ะ
โอ้ยพ่อละค่อยนักมือค่อยบ่ดี
เพราะว่า
ให้จอย
ซองหนึ่งอันมันสิได้ถังหนึ่ง
พ่อพ่อพ่อเอางาไป
แบกงามมึง
เอางามือเอางามือ
โอ้ตาย
แบกไปเบิดเลย
มึงลงทุนร้อยเดียวพอ มึงไม่ต้องลงทุนหลาย
ถ่ายรูปไหมค่ะ
เมื่อบาท
แข่งกับตามาแบบเห็นคักๆ โอเค เต็มเต็มเลยพี่น้อง เอาปันได
บอกทางเลยนี่ทางมันทางก็บอก
เออไปทางเก่า
สร้างตัวไง
เอา
ว่าม่วนพอลูกมันไปทาง
คุณนั่งลุกกูไม่ได้บาด
<laughs> เอาเนี่ยสิลงได้
ไปรถไปรถ
ไป
ไปตั้งแต่บ่อยเจ้า
ไปก่อน
โอ้ยบ่ใจคือบ่หมวกกับน้ำไม่กลัว
เขาออกฝุ่นได้บ้างครับ
เพิ่นได้เต็มถุงเพิ่นพ่อละเด้อเพิ่นว่า ของเพิ่นนึง
โอ้ยพาลูกพาหลานมาเอาบักแก้วไปยังสั่นละ
เอางาเมื่อฝากหมู่
เอาบักแก้วไปอยาก พาลูกพาหลานมาเอาบักแก้ว
ใส่อยู่บ่
เอามาดูสองอันไว้บ่เฮา
ตุ้มไทยเด้อกูสิหามกันเด้อ
เอาบ่เอาใส่บ่
เออไทยก่อน
โอ้ยเบิ่งดักกูแล้วเนาะบัด
อึดเอ้
เออเอาไทยบัน
ย
ว่านกูก็หาบเข้าไม่บ่ได้กูก็หาบบักแก้วอยู่
ดูมันก็เห็ดมันก็ไทยแต่ละเนาะ
เอาค่ะเอา หุยเลยหุย
ตั้งเหือตั้งเหือนดอกกู
ได้ละเงินเนาะ แต่ละดูน้องคนกันเห็น ไล่ตาม้วนนี่อยู่ว่าเด้เนาะ
ไปหอมมันถึงตัวมือกูหึงกัน
เดี๋ยวจะมึงเลย
บ่เอาตัว มึงเอาก็เอา
เอาก็เอาเมียหอดบ้านเฮาพุ่น อยู่อ่อนเมาหยัง ไม่คิดป่าบ่
ร้อนหัว
โอ้กูได้แผลและบะ
นั่นตัว
คุณ น้ำมาจับเฮ็ดเส้นกูแล้ว
ไป
โอ้หมกคุ้มเลย เดี๋ยวลงละบะมาเด้อ
บ่เศษเสี้ยวหนึ่งนะคะพี่น้องที่เอามาเนี่ย นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เฮาสิทำการดองนะคะเฮาก็มาล้างนะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ
ปิดนุด
ล้าง
ล้างคือก่อน
บ่ล้างกระตา
ล้างกระตาได้เฮาล้างกระตาได้
เศร้าเขาก็บ่เศร้า นั่น
โอ
พากไปตุก้
ย พี่น้อง สวยงาม
ตั้งนาแดง
เต็มซ้ำเนาะ
แดดก็ว่างไปแต่แดดพากันเก็บเห็ดเข้าบ่มีแห้งก็ไปต่อ
ก็หน่วยใหญ่ๆ
ได้ไม่เสียงเจาะหน่อยๆเฮ็ดเครื่องโอ้ย
งามเลย
สวยค่ะ แบบหน่วยมันเต็มพอดี ข้าวใส่กระตา เอ้ยพรเสี่ยวหนึ่งได้นี่
สี่งานนี่แหละ
พันบ่
หาเนี่ยมาตัก
ที่จริงเนี่ย นี่มันเทน้ำใส่หม้อนี่มาไว้นี่
ซุ่มน้ำยาหั่น เทน้ำยาให้เขามาเช็ด
เทใส่หม้อนึงนี่
นี่ที่ไปเฮ็ดอยู่เบิ่งอยู่บ่น้ำยาเขาเท
น้ำ
บ่
ขั้นตอนเทน้ำอีกต่างหาก
บอเอาหนามาใส่รถ หนามาเลยว่าเฮาสิเอาซ้ำใด เอ้ยสวยงามนะคะ บ้านมันก็สิมีฉากว่า เฮา1 เดือนบ่ค่ะเฮาจังกินได้นี่
นี่พอเดือนก็กินได้
พอเดือนนึงพอดีเพราะว่าแซ่บ
สวยงาม ป่าเลยเนาะ
เนี่ย
ใส่น้ำประปาเลยนะคะ
น้ำแก้วห้องบ่มีคลอรีนหลายดอก
ก็เตรียมกระปุกไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำประมาณครึ่ง เอามันมีเอียงเอียงแถมมานั่น
เนี่ยมักเนี่ย
ใส่ผงดองนะคะ หัวเชื้อนะคะ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะนี่เด้อบ่มีส่วนใดส่วนเสียให้เพิ่นเด้อ เพราะว่ามันมียี่ห้อเดียวนะร้านค้าเพิ่นขาย
พอแล้วเนาะ เครื่องบ่
เครื่องมาแต่ไม่เท
บ่ถึง บ่ถึงดอกบ่ถึงเครื่องดอก
ไม่ เอาบ่ถึงครึ่ง
7-8เนี่ยมาคนกินน่ะ
อันนี้ใส่จังหน่อย
ถ้าพี่มาค่ะถ้าพี่มา
มันจะมีสีสัน ใส่จังหน่อย
มาปั้นเนี่ย
เพียไปทีนั่นไง
ให้ผู้เชี่ยวชาญเนาะถ้าเฮ็ดเฮาบ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวจะกินบ่ได้นะ
ช่วย
ใส่หลายใส่สีสันซื่อ
แต่คือบ่ลงโลก ใส่ใจกันบ่ครับ
โอเคค่ะสวยละ
ๆพ่อบ่กาว่า ในแม่น้ำค่อยเนาะ
ว่าอยู่พ่ออยู่ดอก เดี๋ยวล้างมือซะก่อน
เอาบางนี้ใส่นั่น
มันตกน้ำแล้วนะคะ
อาสิเป็นดวงมันหลายมือแต่ว่า
พอดีตัวมันก็สิได้นัวพอดีตัว ใส่น่าจะประมาณนี้เนาะ ใส่อีกอยู่บ่
ถ้าจังใส่ก็ได้ ถ้าจังใส่ก็ได้ใส่น้ำแล้วเราใส่
โอ้บ่พอเด้นี่เหลืออีกจักสองปกพุ่นเด้
แต่ว่ามันหน่อยแต่บอกว่าจังว่าข่อยบอกให้เอาทั้งแหลงตัว
ปาดปาดปาด
โอ้ยพอมีสีสันเขา
ว่าแม่นป่านนั่นวะป่านสิอันสิไปเอาอีกเที่ยงเดี๋ยวล่ะ
ปุ๊บเจ้าของล่างแล้วบ่
ไปเอาลวด
<laughs> สิไปเอาอีกว่าซั่นพี่น้องโอ้มื่นพากันเอากระสอบไปใส่ว่าซั่น เที่ยงเดี๋ยวล่ะ อันนี้มันสิบ่นัวเด้บ่มันสิบ่นัว
ใจเย็ก อ้าวมึงเชื่อกูโลด
อยากได้น้ำหลายๆ แม่นอยู่บ่
เออใส่ทั้งนั้นอีกนะเออ
มันจะไปใส่ซ้ำนั่นจังได๋ใส่น้ำเข้าไปใส่นี่เข้าไปตัว
เฮ้ยยังเหลืออยู่อีกครั้งหนึ่งจัง
เอาแนวมากวยบัดใส่
อีกครั้งหนึ่งนี่เนาะอีกคุก
เหียเด้อบ่หาถ้วยมาตักใส่โลด
ขั้นตอนเนาะเอาไหมหนึ่ง ขั้นตอนนะคะเฮาก็ไปล้างบักแซวแล้วนะคะเฮาก็ ผสมน้ำเชื่อนะคะ ประมาณครึ่งซองเนาะ ต่อบักแซวกระตาหนึ่ง เทน้ำนะคะ
ท่วมเลย
รวมเลย
เออ
เออ
อย่างนี้เลยนะ
ตามนี้ล่ะ
อีกสองอันเฮาสีใส่อีกบ่อาเขียบ เดี๋ยวเพื่อเขาขายไหมอีกนิดนึงบ่
แล้วแต่
ขอสีมัน เพราะว่ามันสีดไป อีกสองอันนี้เขาอยากให้มันเหลืองกว่าเก่าเนาะ เวลาเขาดองแปลว่าเขาใส่เหลืองแห้งเด่น
แม่น
ซองเดียวนี่
แม่นอยู่ก็ดองขายนั่น
สีผสมอาหารก็ซื้อมาใส่ต่างหากสีเหลือง
อยากให้มันสวยงาม
ที่หมอแล้วบัดนี้ อืม ได้ไหลนะเราไปกินบ่ได้ดอก
หรือ
ให้หมู่กินซื่อ ผู้ดีกันว่า
พอดีพอดี เธอเยอะหน่อย
พอดี
เฮ้ยไปหามาใส่รถน่ะน้ำ
เอาไปอีกว่ะพวงหนึ่ง
อ่อนยุบลง
โอ้ยดอกนา
อ๋อค่ะ
นี่จะไปหามาโหลดนี่กับน้ำพอดีเลยนี่
อีกปรุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะพอดีเลย
เสียมึงเสียจะจอบอันนี้เบิ่งที่ละบ่เสีย
นะคะ
อันนี้ก็สิปลุกหนึงตัวนี้
พอดีก็เอาน้ำเพิ่มก็ได้ดอก
เนียน นั่นเสียดาย
แล้วนะคะ การดองเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนการดอง
1 กันยา
เราก็เก็บไว้นะคะ ประมาณ1 เดือนนะคะ หรือถ้าไม่ถึง1 เดือนก็สักครึ่งเดือนนะคะ เรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ รอติดตามด้วยค่ะว่า ประสบความสำเร็จบ่นะคะ ดองบักแซวครั้งแรกในชีวิตเนาะค่ะ ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แนะนำเด้อ ฝากติดตามเลยด้วยค่ะ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมูมามันหันให้มัน